สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายที่ฮักแพงทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้หายคือเก่านะคะมื้อนี้แนะนำ สมาชิกอยู่บ้านนะคะนี่คือ มีนามว่า เจ้าเหลืองทองเนาะค่ะ นางเหลืองทองเนาะค่ะ ค่ะทุกโตที่ดีทำขอดมากับมือ คือลูกคือเต่าเนาะค่ะฮักแพง ค่ะเพิ่นนี่เอิ้นว่า นางเหลืองน้อยนะคะ เพิ่นเป็นตัวน้อย เอกกว่าหมู่ในบ้านเนาะค่ะ ค่ะนี่คือแม่สามสีเนาะค่ะเพิ่นชื่อว่าสามสี เป็นแม่ของหมู่เลยเนาะค่ะ ค่ะคือแมวสามสีนี่ ชีวิตเพิ่น สิเป็นแมวที่หยิ่งแน่เนาะค่ะพี่น้อง บ่กินข้าวนำหมู่ เป็นคนถ้าบ่ให้กินก็คือบ่กิน กินกับหมู่นี่เพิ่นสิบ่กินเนาะค่ะ ต้องแยกถ้วยแยกชามให้ต่างหาก ทุกโตที่เป็นแมวสามสีสิเป็น แบบนี้เบิด ค่ะนี่คือ ตาแพนด้านะคะ ตาแพนด้านี่เป็น ตัวผู้ตัวเดียวในบ้านที่เหลืออยู่นะคะ ค่ะแต่ก่อนนี่ก็สิมีแมวอยู่16ตัวนะคะ เพิ่นก็ล้มหายตายจากไปปีละตัวสองตัวณปัจจุบันนี้ก็เหลืออยู่6ชีวิตนะคะ ที่นี่ดูแลอยู่ ค่ะนี่คือ นางปุ่มปุ๋ยนะคะนางปุ่มปุ๋ยนี่สิเป็นแมวแสนรู้นะคะ คุยหยังหูจักเบิดคือคนเนาะค่ะ เป็นแมวที่ฉลาดเฉลียวนี่คือ นางถึมนะคะนางถึมนี่สิเป็นแมวบ่พิษบ่พานไผ เป็นแมวที่เชื่องๆนะคะอยู่ ผู้เดียวคอกมอกนะคะบ่กัดบ่ อื้ออื้อกับไผเลยนะคะเพิ่นเป็นแมว นี่ก็เลยตั้งชื่อเพิ่นว่านางถึมนะคะ ค่ะหลายคนถามมาว่า เลี้ยงแมวหลายปานนี้ มีน้องแมวนำเขาบ่ค่ะก็มีเนาะค่ะ ทุกวันพระนะคะนี่ก็สิเลี้ยงน้องแมวด้วยธูปเก้าดอก ดอกไม้ขาวเก้า ดอกนะคะน้ำแก้วหนึ่งข้าวปั้นหนึ่งปลาทูตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอ สุขขอหมานขอสุขขอลาภกับเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ การเบิ่งแยงเลี้ยงดูเนาะค่ะ คือปลาทูมื้อละ 20 บาทเนาะค่ะ ก็นี่คือความเป็นอยู่ของแมวเนาะค่ะ มื้อนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะค่ะ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์